โอ้โห คุณผู้ชมเหลือจะเชื่อเกิดขึ้นจริงครับ ศุภณัฏฐ์ร่างทองครับ ซัดหนึ่งจ่ายหนึ่งครับ สื่อต่างประเทศยกให้เป็น Man of the Match ครับ ในเกมที่บุรีรัมย์เอาชนะยะโฮดารุตาซิมได้เกิดอะไรขึ้นมาดูจังหวะสำคัญ และการตัดเกรดในเกมนี้กันนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นเกมที่พลิกไปพลิกมาแบบโคตรมันจริงๆครับสำหรับระอุเดือดอาเซียนในการแข่งขันสโมสรถ้วยใหญ่ของเอเชีย อย่าง เอ เอฟ ซี Champions League ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเกมนี้จัดเต็มแบบสุดๆครับเหลือเชื่อคนลุกสู้ครับ ศุภณัฏฐ์เหมือนตา comeback กลับมางวดนี้น่าสนใจครับประสานงานกับบิสโซลี่โดยเฉพาะแดนกลางเนี่ยบุรีรัมย์อัดผู้เล่นเต็มอัตราศึกเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าแนวรับก็แข็งแกร่งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับต้องบอกว่ามันพลิกไปพลิกมาสถานการณ์คาดเดายากครับแค่ยี่สิบเจ็ดวินาทีครับกลายเป็นยะโฮดารุทาซิมครับเอาบอลไปซุกที่ก้นตะข่ายของเจ้าถิ่นอย่างบุรีรัมย์ได้ก่อน ยี่สิบเจ็ด วินาทีตรงนี้ก็เป็นฝีเท้าของเจ้าฟิกโกเรโดนะครับนี่คือนักเตะนะครับที่ได้รับฉายานักท่องเที่ยวมาเลเซียนะแล้วก็เล่นเอาแนวรับของบุรีรัมย์ป่วนตั้งแต่ช่วงต้นเลยตอนแรกคิดว่าจะได้ประตูนะครับแต่ว่าพอ วี อาร์ เช็คครับมันจับภาพได้ว่าตัวของฟิกเกเรโดเนี่ยมีจังหวะแฮนด์บอลก่อนลูกนี้ก็เลยโดนลิฟต์ไม่ได้ประตูขึ้นนำนะครับแต่ผมคิดในใจว่าโหโล่งอกมากตัวแทนจากประเทศไทยรอดตัวไปแบบบุดหวิดนะครับที่ใครที่มันครับคุณผู้ชมจากนั้นครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมามีโอกาสเอาบอลไปซุกที่ก้นตะข่ายได้บ้างครับจากจังหวะของบิสโซลี่ หลุดเดี่ยวเข้าไปโดนกับประตูยิงเข้าไปแล้วครับแต่ว่าพอมาเช็คดูอีกทีเนี่ยบิสโซลี่มีจังหวะล้ำหน้าไปก่อนก็เลยโดนลิฟต์ประตูไปเหมือนกันเรียกว่าพลิกไปพลิกมาแลกกันคนละหมัดแลกกันคนละดอกครับคุณผู้ชมแต่จังหวะสำคัญในช่วงครึ่งแรกเกิดขึ้นในนาที ยี่สิบเจ็ด นะครับ ทางด้านยะโฮผู้มาเยือนครับมาได้ประตูออกนำมาช็อตนี้เนี่ยเป็นคริสเตียนกูแดนะครับปราการหลังชาวสเปนที่ยิงเข้าประตูไป ผมนั่งดูจังหวะนี้แล้วต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงสำหรับบุรีรัมย์นะโดนแบบนี้เพราะปกติคู่นี้เจอกันเนี่ยยิงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสถิติของบุรีรัมย์ไม่เคยแพ้ยะโฮดารุตาซิมนะครับดังนั้นเนี่ย ผมยังคิดในใจว่ายังไงนะครับทีมปราสาทสายฟ้ากลับมาได้อย่างแน่นอนนะครับยิ่งได้เห็นเกมในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยก็ต้องบอกแล้วก็ต้อง confirm ได้เลยว่า บุรีรัมย์เปิดหน้าบุกยับเลยนะครับแม้ว่าจบครึ่งเวลาแรกครับเจ้าถิ่นจากประเทศไทยนะครับจะตามอยู่หนึ่งต่อศูนย์ก็ตาม แต่โดยภาพรวมแล้วผมเชื่อว่ากลับมาแน่นะครับเพราะว่าเกมมันยังไม่จบนี่แล้วก็อย่างที่บอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยไม่ยอมหรอกที่จะเสียสถิติสำคัญโดยเฉพาะการที่เสียเกมในบ้านแพ้ให้กับคู่แข่งจากมาเลเซียอย่างยะโฮดารุตาซิมคู่นี้เขามีประเด็นกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่ากลับมาได้ครับและก็พูดไม่ทันขาดคำครับครึ่งหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าบุรีรัมย์ครับมาดีสุดๆอันนี้ต้องกราบเลยนะครับฟอร์มการเล่นของแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตามันสุดยอดยอดสุดร่างทองแบบโคตรๆครับกลายเป็น key man กลายเป็น key หลักสำคัญเลยในการได้สองประตูยิงแซงครับไล่เลี้ยงแต่นาทีห้าสิบเอ็ดครับเป็นการหลอกหลอนนะครับยะโฮอีกครั้งของดาวยิงทีมชาติไทยเรานะครับเรียกว่าเป็นตัวสำคัญมากนะครับการขับเคลื่อนการวิ่งไลน์ของศุภณัฏฐ์เหมือนตามันช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็จังหวะที่ยิงตีเสมอก็ยิงโคตรสวยเอี้ยวตัวไปเสาไกลเปี้ยงหายไปเลยนะครับยกนิ้วเอาไปสิบเต็มสิบเลย ซึ่งพอตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทีมปราสาทสายฟ้าก็ต้องบอกว่ากลับเข้าสู่เกมแบบเต็มตาเต็มใจครับคุณผู้ชมครับแล้วเท่านั้นไม่พอนะครับอีกไม่กี่นาทีถัดมาแค่สามนาทีหลังจากที่ยะโฮเสียประตูตีเสมอครับก็กลายเป็นบุรีรัมย์ครับที่มาเจอทีเด็ดของศุภณัฏฐ์อีกแล้วครับแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะโชว์เก๋านะครับค่อยๆลำเลียงบอลนะครับแล้วก็เก็บบอลพอบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยมีดึงจังหวะอยู่นิดนึงก่อนที่จะป้ายให้กับโรเบิร์ตซูนะครับจับแบบเยือกเย็นแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับให้บุรีรัมย์แซงขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับผมพูดได้เลยว่าโหนี่คือสิ่งที่แฟนฟุตบอลของบุรีรัมย์รอคอยนะครับที่จะปลดปล่อยมันออกมาเพราะว่าเกมมันเครียดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับท่านฟังแต่ต้นคลิปนี่เห็นชัดว่าสถานการณ์มันพลิกไปพลิกมาจริงๆแถมบุรีรัมย์ต้องตกเป็นฝ่ายเป็นรองก่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องพยายามสู้ต้องจัดหนักจัดเต็มนะครับแต่บุรีรัมย์ทำได้ครับแซงสองต่อหนึ่งแบบสุดยอดนะครับผมให้เลยสองลูกที่เกิดขึ้นนะศุภณัฏฐ์เหมือนตายิงหนึ่งจ่ายหนึ่งในเกมนี้นะแล้วก็ในส่วนของโรเบิร์ตซูนะครับก็ไม่ธรรมดาเกมนี้ก็ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจแบบสุดๆไปเลยครับโดยเกมนี้ครับมาตัดเกรดผู้เล่นกันครับโดยเฉพาะสื่อต่างประเทศนะครับอย่าง SofaScore เว็บไซต์ชื่อดังนะครับที่มีการตัดคะแนนแบบชัดเจนมากๆครับเกมนี้นะครับทางฝั่ง SofaScore ยกให้แบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาครับกลายเป็นดาวเด่นประจำเกมนี้ไปเลยครับฟอร์มการเล่นทั้งยิงทั้งจ่าย รวมไปถึงคอยขับเคลื่อนแนวรุกให้กับบุรีรัมย์เนี่ยส่งผลให้เกมนี้บุรีรัมย์สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเก่งกล้าท้าทายเอาไปให้ครบเลยครับซึ่งต้องบอกเล่ากันแบบนี้ครับคุณผู้ชมคือผมเองเนี่ย ก็ พยายามมองอยู่นะครับศุภณัฏฐ์เหมือนตากับการกลับมาครั้งนี้เนี่ย บุรีรัมย์ได้ประโยชน์จากน้องเยอะหรือไม่ผมบอกได้เลยว่าได้ประโยชน์เยอะมากนะครับเพราะว่า ตัวแบงค์กำลังเข้าสู่วัยที่ สามารถจะ คุมหรือ control เกมแนวรุกได้ดีขึ้นนะครับประสบการณ์ฝีเท้ามันลงตัวลงล็อกหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ทำให้แดนหน้านอกเหนือจากมีบิโซลี่อยู่ข้างหน้านะครับตัวแบงค์เองก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็ทำได้แบบ ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็กลายเป็นมูลเหตุสำคัญนะที่ทำให้บุรีรัมย์พลิกสถานการณ์มานะครับคือฟอร์มดีแบบนี้ภาวนาผมภาวนานะอย่าเจ็บเด็ดขาดนะแบงค์นะอยู่ยาวๆ ช่วยทั้งบุรีรัมย์แล้วก็มาช่วยทีมชาติไทยของเราด้วยครับยิ่งได้เห็นฟอร์มเกมนี้แล้วเนี่ยผมพูดได้เลยว่า ผมเข้าใจเลยว่าทำไมทีมชาติไทยถึงกองหน้าฝืดๆช่วงนี้นะครับขาดแบงค์เหมือนขาดใจเช่นเดียวกับบุรีรัมย์นะคือถ้าเกมนี้ บุรีรัมย์ไม่มีแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาไม่รู้ว่าจะ ออกมาในรูปเกมไหนด้วยซ้ำนะครับแต่อันนี้ผมบอกชัดเลยว่านี่เกมร่างทองของจริงอีกคนหนึ่งที่ต้องชมนะครับผมพูดถึง ดาวเตะนะครับทีมชาติอินโดนีเซียอย่างเชนพัฒนามานะครับเกมนี้เล่นดีมากนะ โดยเฉพาะฝั่งซ้ายนะครับ เรียกว่าคอย สกัดกั้นเกมนะครับตรงกลางแล้วก็เติมทั้งเกมรุกเกมรับมาครบอ่ะนะครับเฟอร์ฟาฟากอเนี่ย ให้คะแนนสูงถึง เจ็ดจุดศูนย์ เลยนะครับก็เป็นส่วนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังของตัวของศุภณัฏฐ์เหมือนตาด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเล่นดีมากอันนี้แบบให้เลยผมก็เออน่าสนใจกับการเสริมมาของผู้เล่นโควต้า อาเซียนรายนี้นะครับคุณผู้ชมขณะที่หนึ่งคนครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับโรเบิร์ตซูนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแข้งที่ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะไม่ต้องพูดถึงเรื่องฝีเท้าและคุณภาพเลย ช่วยได้เยอะช่วยได้ดีมากนะครับแล้วก็ทางโซฟาสกอร์นะตัดให้ถึง เจ็ดจุดแปด เลยนะครับยอมรับว่าสุดยอดมากนะครับสำหรับนักเตะรายนี้นะครับคุณผู้ชมและอีกหนึ่งคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้อันนี้ต้องย้ำว่าต้องพูดถึงด้วยประการทั้งปวงก็คือในส่วนของนิวแอตเทริตนะครับเซฟประตูสำคัญหลายลูกเลยนะครับแล้วก็ช่วยให้บุรีรัมย์นะครับสามารถผ่านพ้นสถานการณ์สำคัญสำคัญไปได้นะครับจนมีแต้มในเกมนี้ได้สำเร็จนั่นเองนะครับเมื่อพูดถึงฝั่งของบุรีรัมย์แล้วก็ต้องยกย่องยะโฮดารุตซิมด้วยนะครับเกมนี้ถือว่าเตรียมการมาได้ดีเตรียมการหวังที่จะล้างแค้นให้ได้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับแบบตรงไปตรงมานะครับว่าเกมเกมนี้มันค่อนข้างระทึกในทุกจังหวะมันในทุกช็อตจริงๆซึ่งยะโฮ สู้ได้ดีนะครับนำก่อนด้วยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกฟุตบอลมันต้องดูจนจบเกมนะถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ก็ต้องให้เกียรติทางฝั่งของยะโฮที่วันนี้ก็ ก็ทุ่มสุดตัวนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเกมคุณภาพแล้วก็สุดมันนั่นเองครับคุณผู้ชมสรุปภาพรวมนะเป็นเกมที่ทำให้ผมรู้สึกมีความสุขอีกครั้งนะครับกับการได้ดูฟุตบอลไทยนะบุรีรัมย์ก็ถือว่าเป็นตัวแทนจากประเทศไทยเราที่สามารถนะครับ ต่อกร กับยักษ์ใหญ่อาเซียนได้เลยยะโฮนี่เป็นทีมที่มีงบประมาณเงินถุงเงินถังมากมีอำนาจและบารมีมากที่มาเลเซียย้ำนะมากๆใครที่ได้ติดตาม ช่วงเวลาตอนนี้จะรู้จะทราบว่ารัฐยะโฮนี่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะปัจจุบันนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าก่อนเกมเนี่ยผมก็แอบหวั่นๆเหมือนกันเพราะว่ารัฐยะโฮช่วงหลังก็มีส่วนสำคัญนะครับกับทีมชาติมาเลเซียเยอะมากนะครับแล้วก็ ก็ไม่คาดคิดนะครับว่าบุรีรัมย์จะยังเล่นด้วยฟอร์มที่ไร้พ่ายกับยะโฮในถ้วยเอเชียเหมือนเดิมหรือไม่แต่ก็ทำสำเร็จจนได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่ายินดีมากๆเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ